สำบายดีเอฟซีทุกคนเนาะ มาตามต่อลาวพัฒนาเฮาอีกมื้อวันที่ 25 เนาะ วันคริสต์มาส มื้อนี้เป็นวันดี เฮาที่ปีใหม่เนาะ ขอเอฟซีเฮาโชคหมานนำกันทุกคนทุกคน เฮงๆ ปังๆ เด้อ มื้อนี้เด้อ กับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวางไว้ที่ 8 กับ 1 เนาะ เอฟซี ฟัน 8 จับคู่วินก็อย่าเผลอเด้อ เอฟซีเด้อ จับคู่วินมีสี่ตัวหนึ่งดอก ผสมกันเอาเองก็ง่ายๆ เผลอๆ มาในหั้นสามตัวคนนี้ รวยๆ เด้อ เอฟซีเฮาอ่ะ อย่าเผลอ อย่าเผลอนะ ตัวนี้นะ สำคัญที่สุด เพราะว่าเลขไทยเลขลาวคันเส้นรู้ลงให้จังซี่ก็แนมไปเลย เอาโชคหมานนำกันมื้อนี้ก็ลาวพัฒนาเนาะ งวดแล้วมากะสิพอได้ใส่กันอยู่ดอก เอฟซีเฮาเนาะ เอาเฮงๆ เด้อมื้อนี้เด้อ โชคหมานครับผม